เรียบร้อยแจ็คกี้
แล้วกูกลับมาใช้ของอ๋อมันลบได้อะ
มันลบได้มันลบได้นะ
เออเอออ่ะเยี่ยมถอดหนวดด้วย
อันนี้ป่าวะเอออันนี้แหละขาวสุด
โอ้ทุเรศจัดไอ้เหี้ยหน้าอย่างเหี้ย เหี้ยหน้าเหี้ยจัด
ไอจุกเอา
โอ้โห
ไอจุกเอาให้
โอ้โห โอ้โหเหี้ยเหมือนลิงจัด โอ้โห
จุกเล่นแจ็คบั
ใส่หน้ากากได้ป่ะพี่เอ็ก
มันก็ได้นะแต่ว่าถ้าเกิดว่ามึงโดนจับหรือว่า โดนอุ้ม
ได้เหรอ
ชื่อขึ้นอะ อะไรนะ
ถ้าโดนจับกูพูดไง
หมายถึงไงคือตอนนี้ให้จุกพูด แล้วพอถึงเวลาโดน
เออก็โดนอยู่ดีด้วย
ใช่มันโดนมันไม่ได้ เพลงดังไอ้จุก
พี่ไปแล้วพี่
ปิดเฮียอะไรเนี่ย
เอ้ยเบาไปแล้วเบาไปแล้ว
โอเค
แต่งจริงไหมเนี่ย ให้กูแต่งจริงไหมเนี่ย
เรื่องของมึงเหอะ
ลื่นนะ
อะไรพี่
ลื่นกว่าบ้านมึงวะ คอมมึงก็ดีไม่ใช่เหรอ
ถ้าเอาจริงๆอ่ะพี่ แบบเนี้ยเป็นเหมือนตอนผมไม่ stream ถ้าตอน stream อ่ะไม่เลื่อนเท่าเนี้ยของเท่าน้า
ก็คือลื่น
ลื่นอ่ะลื่นอ่ะ stream แล้วลื่นอ่ะก็แบบอารมณ์แบบเหมือนตอนผมไม่คอมผมไม่
เพราะมันสองเครื่องไงมันก็เลยเหมือนไม่
stream
stream
ใช่
หน้าตามึงจะออกมาทุเรศขนาดไหนวะ กูยังคิดไม่ออก
ไม่รู้เล่เพื่อนหนูเดี๋ยวกูแต่งมึงเอาหล่อเลยอะ ในเรื่องจริงสาระเลย
เย้ไอ้เหี้ยพี่จุกแม่งนั่ง stream คนดูหมื่นหนึ่ง
โคตรเหนือไอ้เหี้ย
เอาช่องกูไปเลยวะ เอาเงี้ยเอาสัญญากูไปด้วยถือได้ไหมอ่ะ
เรียบร้อยแจ็คกี้
แล้วกูกลับมาใช้ของอ๋อมันลบได้อะ
มันลบได้มันลบได้นะ
เออเอออ่ะเยี่ยมถอดหนวดด้วย
อันนี้ป่าวะเอออันนี้แหละขาวสุด
โอ้ทุเรศจัดไอ้เหี้ยหน้าอย่างเหี้ย เหี้ยหน้าเหี้ยจัด
ไอจุกเอา
โอ้โห
ไอจุกเอาให้
โอ้โห โอ้โหเหี้ยเหมือนลิงจัด โอ้โห
จุกเอาให้ครับ
ลิปติก
เฮ้ยลิปติกอย่าเปลี่ยนของกูดิลิปติกอะ
ไม่เพิ่มกูเพิ่มไอ้นี่เฉยกูเพิ่มให้มันเข้มไม่เฉย
เอามึงเปลี่ยนเลยนะเดี๋ยวกูจำได้อยู่ว่าลิปติกใช้อะไร
กูเพิ่มให้มันเข้มไม่เฉย
มึงใช้ปากมึงดิ
ปากเหรอปะ
ปากมึงอะไอ้หน้ามึงอะ
ปากเจอมึงอะ
เนี่ย
อันนี้ว่ามีแค่นี้ใช่ปะ
เออ
เออแล้วปากไม่เห็นใหญ่เลย
มันต้องใช้ mood ด้วยไอ้จุกอะต้องใช้ F3 ช่วย
คืออะไรวะ
มันเป็นแสดงสีหน้าของจุกอะเวลามันอ้าปาก
อ๋อ
โอ้ย โอ้โห เฮียจัดหน้าอย่างเฮีย
เป๊ะเลยใช่เป๊ะจริงตัวกูเลยอ่ะเนี่ย มาพี่เอ็กแบนกูไม่ได้ด้วย
อันนี้ได้ป่ะอันนี้ได้ป่ะถามมาดิอันนี้ได้ป่ะอ่ะ
เออพี่เอ็กเอาแบนไหมอ่ะอย่างเงี้ยแบนไหมอ่ะแบนไหมอ่ะ ถามพี่แบนผมไหม ได้ไหมพี่กางเกงด้วยอ่ะ
กางเกงด้วยเหรอ
โอ้โห
ไม่กางเกงผมก็ใส่อย่างนี้ผมแต่งตัว
ไม่ได้นะแจ็คเปลี่ยนไป
แบบนี้อยู่แล้ว
โอ้ยหน้าเฮียชิบหายหน้าแบบ
แต่งตัวเออแต่รองเท้าอะไรไม่ใช่นะไอ้อันนี้ตรงการแต่งตัวไอ้แจ็คเลยอันเนี้ย
กูไปเปลี่ยนไปกูไปเปลี่ยนเสื้อผ้าไป
เดี๋ยวเปลี่ยนนี่ไงมึงมีอ่ะมึงมีอยู่ไหม
ไปเปลี่ยนที่ร้านเพื่อนไปเปลี่ยนที่ร้าน
ทำให้มันเรียบร้อยจะได้ไม่มีปัญหา
เสื้อผ้ากูมึงไม่มี
ไม่มึงมีอยู่เซตนึงอ่ะเหมือนไอ้นี่อยู่มีอยู่
อ๋อแต่ที่มึงชอบด่ามึงแล้วแต่งตัวตามอ่ะ โหหน้าทุเรศจัดไอ้เหี้ยแบบไม่ไหวว่ะถ้ากูเล่นได้กูเล่นไม่ได้ว่ะ
เฮ้ยเพื่อนไปไหนกันอ่ะเพื่อนไปไหนกันอ่ะ ที่บอกว่าไปซ้อมอ่ะ
ห้ามใช้อาวุธที่มึงไม่มีปืนบวกห้าห้ามใช้
สวิตช์เบรห้ามใช้
สวิตช์เบลดห้ามใช้ใช้ได้แต่ไม้
ไม้ใช้ได้
ทวิตเบผมมีนะฉลามอ่ะ
แต่วันนี้มันสวิตช์เบลดไง ก็ต้องเป็นจุกแบบไม่มีไง
โหหลุดจัดว่ะจุกขอร้อง
เมาช้าไปเปล่า
<laughs> ไม่ช้าพอดีพอดีพอดีนะ เล่นได้ เอาเอา
เออเหมือนว่ะ ถ้ามองไปผ่านๆอะเหมือนนะพี่
อืม
ไม่ใช่ชุดนี้ชุดกู ไม่ใช่สูตรกูมีอันเดียวผมต้องไป save สูตรใหม่ ไป save ร้านดิกดตังค์อะ
ทรมานว่ะไอ้เหี้ย แต่หน้าตามาทุเรศกว่าหน้ากูอีกนะหน้าเนี้ยจริงๆนะเว้ยแจ็คไอ้เหี้ยหน้าตาทุเรศกว่าหน้ากูอีกแล้วหน้ากูยังดูแบบดีดูดีกว่าเนี้ย
ห้ามใช้ยาห้ามใช้เกราะเพราะจุกไม่มี
ห้ามใช้ยาห้ามใช้เกราะเพราะมึงไม่มีเขาบอกเงี้ย
มี
โอ้โห
พี่โอ้โห
โอ้ยเหี้ยเสียจัด
มีพี่ผมมียาก่ออ่ะ
เอาสุดเลยอะ
โอ้โห
เงินในบัญชีนี่ห้ามใช้นะพี่เอ็กบอกอะเงินในบัญชี
7 เดือนแล้วเยอะเยยะ
มีเงินในบัญชีผมมีเยอะด้วยในบัญชีผมไม่บอกใคร น้าเข้าเทตรงไหนอะผมอยากรู้ว่าเพื่อนไปทำอะไรอะ
กดข้างล่าง ปุ่ม Windows อ่ะปุ่ม Windows
อ๋อแต่พี่ไม่ได้เปิดอ๋อแต่
แล้วก็พิมพ์ TeamSpeak เลย
พี่บอยไม่ได้เปิด240ในนี้ใช่ไหมพี่
240คือ
240ในเกมแล้วพี่พับจอได้เลยอะ
เอาอย่างนี้แล้วมันคนจะไม่รู้เหรอ
ใช่แต่มันก็ 240มันก็ลื่น
อ๋อ
กด bookmark
อ๋อมันไม่ได้ต่างกันใช่ไหมพี่
bookmark แล้วก็ rebirth
Connected.
แล้วก็สักห้อง
น่าซ้อมอยู่
นี่มันทำอะไรอะ
ซ้อมอยู่เปล่า
วัดมวยวัดดีวัย
Channel
ครับทำอะไรอยู่ครับ
รุ่น
กำลังจะเล่น ซ้อมอีปอร์ต
เป็นเหี้ยอะไรเหี้ยจุก
มึงจะโกรธทำเหี้ยอะไรจุก
อะไรอ่ะกูเล่นออดิชั่นอยู่เล่นด้วยได้เปล่าเล่นด้วยได้ไหม
ไม่กูคุย line up อยู่ว่าจะเล่นยังไงตอนนี้ยังไม่รู้เลย
อันนี้ปิดเสียงป่ะอันนี้ปิดเสียงป่ะ
ไม่ต้องปิดไม่ต้องปิดกูก็ stream อยู่เหมือนกัน
ใช่เหรอ
เออ
มึงคุยกับน้าบอยป่ะน้าบอยบอกเขาจะลงอยู่นะ
ลงเฮียเลย
เขาจะลงอยู่ลงปืนอ่ะเลซันโตสอ่ะเขาบอกเงี้ย
ไอ้ที่จุกมึงไปไหนก็ไปไปไอ้เหี้ย
เออ ไป
ไปไหนก็ไปไปไอ้เหม็นไอ้เหี้ย
ไปไหนก็ไปไป
มึงเปลี่ยนชุดก่อนเดี๋ยว
ความ
นะ
ค่อยด่า
รักก็เหมือน
เพื่อนผมไปเล่นด้วยเด้ผมไปเล่นด้วยผมไปเล่นละไอ้แจ็คกูแต่งหน้ามึงฟรีกูไปเล่นเทนนิสกับเพื่อนกูดีกว่า
ไอ้เฮีย ถอดแว่นเลยถอดแว่นเลย
เออพูดถึงได้จุกสนับอ่ะมันก็ต้องมีคนหนึ่งที่หายไปอยู่ดี
จุกจุกจุกเดี๋ยวกูเตะเลยอย่า
อะไร อะไรเอ้า
อย่าไอ้สัตว์
กูจะเช็คอินลงเมือง
กลัวสลัด
อย่า
ไอ้เฮีย
กูจะเช็คอินลงเมืองกูผิดอะไรวะไอ้อะ
เดี๋ยวพี่ stream แล้วนะ
เอาเลยพี่
ได้ stream เกมนั้นอ่ะ
พี่จะติม อ๋อเดี๋ยวผมสั่งข้าวกิน
เออก็กินอะไร
ตีน้อย
โอเค
ได้ครับ
เดี๋ยวผมคุยกับไอ้เซิร์กดีกว่า
แต่สภาพวันนี้คือแดกมาเลยว่ะกูเนี่ย
ไปทำ